สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้โจกับแบรดออกไปทานกาแฟกันค่ะ ร้านกาแฟนี้นะคะก็อยู่บนเนินเขานะคะ แล้วก็มองเห็น shopping center ด้านล่างนะคะ แล้วก็อยู่ติดสวนสาธารณะด้วยค่ะ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 8 องศานะคะ เป็นหน้าหนาวของที่บริสเบนค่ะ
Darling, this is all the edible flower. Can we pick some?
Yeah. You harvest and take home to eat. They might not know that. They just plant flowers because they look
แบรดเขาก็เข้าไปสั่งกาแฟนะคะ ไม่นานก็ได้แล้วค่ะ รสชาติใช้ได้นะคะ บรรยากาศก็จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าห้างยังไม่เปิด ก็จะมีคนมาเดิน มีเอาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นลูกหมาตัวเล็กๆนะคะ พับพีน่ารักเชียว
Beetroot. Going back to one of my favourites, the old beetroot.
Where are you gonna put that one, darling? Oh, just right there.
Pre-hole already made.
Pre-hauled. <laughs>
So I did it so I could just go bang, bang, bang. See the clay content. It's all right. It breaks up.
It's not that many.
Oh no, it's just generally what I'm saying is the general ground is pretty clay, but it's okay.
ตอนนี้แบรดเขาก็มานั่งปลูกต้นบีทรูทนะคะ แบรดเขาจะมีปัญหาที่หัวเข่าเขาอะค่ะ เพราะเขาเคยมีอุบัติเหตุจากการเล่นฟุตบอลนะคะ ตั้งแต่เมื่อสมัยเขาอยู่ม.ปลายประมาณอายุ 18 ปีค่ะ ก็คือเพื่อนเนี่ยมาชนขาด้านซ้ายของเขานะคะ ทำให้ขาหักแล้วก็ต้องผ่าตัด ตอนนี้ขาของเขาก็เลยงอได้ไม่เต็มที่ค่ะ ก็จะได้แค่ประมาณนั้นนะคะ อย่างที่เห็นเวลาที่นั่ง พื้นหรือว่าทำสวนเนี่ยเขาก็จะต้องนั่งลงไปเลย จะนั่งยองๆไม่ได้นะคะ ระหว่างที่แบรดเขาปลูกต้นบีทรูทอยู่เนี่ยโจก็เอาผ้าที่ซักไว้มาตากนะคะ แล้วก็ใช้รั้วของสวนเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นราวตากผ้า ถึงมันจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็อยู่ในบริเวณบ้านของเราอะนะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะเดือดร้อนสายตาใครนะคะ แล้วผ้าก็แห้งเร็วด้วยค่ะ อย่างในวันธรรมดาเนี่ย บางทีแบรดเขาก็ซักผ้าแล้วก็พับผ้าให้โจนะคะ เขาก็จะช่วยกันเพราะว่าแบรดเนี่ยเขาทำงานจากที่บ้าน ส่วนโจจะต้องไปทำงานที่ออฟฟิศนะคะ ต้องขับรถไปประมาณ 30 นาที พูดถึงเรื่องงานนะคะ โจก็อยากจะมาแชร์ว่าที่โจอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย โจทำงานอะไร ก็คือโจมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2010 นะคะ ก็เริ่มทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทางด้านออฟฟิศแอดมิน เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย โจเคยทำงานเป็นเลขา นะคะ พอมาอยู่ที่นี่ก็ทำงานพวกเอกสารแอดมินอะไรพวกนี้มันก็ ไปในทางที่โจเคยทำมานะคะ ตอนปัจจุบันเนี้ยโจทำงานที่บริษัทขายขนมน้องหมานะคะ ก็เป็น online store ค่ะ แต่ว่าโจต้องเข้าไปที่ออฟฟิศด้วยเพื่อที่ว่าจะไปดู Product อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องไป co งานกับพวก Warehouse ด้วย ตำแหน่งของโจจริงๆก็คือ Office Admin and Customer Service Representative นะคะ ก็คือเวลาที่ลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับ Order หรือว่า Product เนี่ย ก็จะติดต่อเข้ามาแล้วโจก็จะเป็นคน ตอบนะคะ แล้วก็รับผิดชอบทางด้านนี้ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้เว็บไซต์ หรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับ Payment หรือว่าอะไรทำนองนี้ค่ะ โจก็จะเป็นคนช่วยเหลือเขา ก็คล้ายๆทำพวกเว็บไซต์แอดมินไปในตัวด้วย เพราะว่าเราก็จะต้องมีการอัปเดตเว็บไซต์อัปเดต Product Page อะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะคะ ถ้าถามว่าทำไมโจ้ถึงทำงานเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์เป็นเนี่ย เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่โจ้ไปลงเรียนคอร์สทำเว็บไซต์นะคะ ก็เลยได้รับ job สร้างเว็บไซต์อะค่ะ ก็เป็น web designer นะคะ ทำงานเป็นพาร์ทไทม์เป็นฟรีแลนซ์ ก็ทำอยู่สักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบถึงว่าเราจะทำได้ แต่ว่ามันก็ปวดหัวนะคะ ต้องทำงานเกี่ยวกับพวก IT อยู่ตลอด เดี๋ยวเว็บเพจมีปัญหาหรือว่าต้อง maintain พวก ระบบอีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่โจไม่ชอบ ก็เลยไม่ได้ทำงานทางด้าน web design ต่อนะคะ แต่ว่าก็แนะนำนะคะ ถ้าใครชอบแล้วก็มีทักษะทางด้านนี้นะคะ ก็สามารถเรียนมาแล้วก็สามารถมาหางานที่ออสเตรเลียได้นะคะ จะได้ทำงานจากที่บ้านนะ เป็นงานที่คนไทยสามารถทำได้ถ้ามาอยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ที่แบรดเขากำลังทำอยู่ก็คือเอา sugar cane mulch เนี่ยมาโรยนะคะ ไอ้ sugar cane mulch ก็คือ กากอ้อยนะคะ ที่มันออกมาจากกระบวนการทำน้ำตาล ก็เอามาโรยคลุมพื้นดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้นค่ะ เมื่อกี้โจ้พูดไปว่าแบรดเขาทำงานจากที่บ้านเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยทำงานเป็น consultant นะคะ แต่ก่อนนี้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ว่าเขาอะไปเรียนกฎหมายเพิ่ม ตอนนี้เขาก็เลยทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับบริษัททำเหมืองแร่หรือว่าพวกโครงการการสร้างถนนอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น เขาจะเชี่ยวชาญกฎหมายที่เกี่ยวกับคนพื้นเมืองของออสเตรเลียนะคะ เนื่องจากว่างานของแบรดเนี่ยมันทำเป็นเหมือนว่า project by project นะคะ เขาก็จะเจอลูกค้าบ้างนะคะ เป็นบางครั้งออกไปพบลูกค้า แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่ที่บ้านอ่านพวก agreements อะไรพวกนี้ค่ะ อย่างที่เราเห็นว่าพวก term and condition ที่ว่าใครจะมาอ่านพวก ข้อตกลงพวกนี้นะคะ แต่ก็คือเนี่ยค่ะเป็นงานของเขา เขาเป็นคนร่างพวกเอกสารที่น่าเบื่อพวกนี้ แล้วเขาก็บางทีเขาก็ต้องอ่านนะคะ ให้กับบริษัทด้วยเพื่อที่ เขาจะได้ make sure ว่า agreement ที่บริษัทของลูกค้าเขาเนี่ยเซ็นสัญญาไปเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ และด้วยความที่ว่าแบรดเขาสามารถทำงานจากที่บ้านได้เนี่ย มันก็เลยไม่กระทบกับการที่เราจะไปเมืองไทยบ่อยนะคะ เพราะว่าโจก็ขอลาวันหยุดได้ ปีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะได้ paid holiday นะคะ วันหยุดที่ว่าเราก็ยังได้เงินเดือนเนี่ย ได้ทั้งหมด 1 เดือนเต็มนะคะ โจก็จะใช้ ไปเมืองไทยอย่างแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยก็จะใช้ประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 10 วันนะคะ ก็จะได้ไปเมืองไทยได้บ่อยขึ้น แต่ว่าไม่ต้องไป นานนะคะ อย่างเงี้ยก็คือพ่อกับแม่โจเนี่ยก็จะได้เจอโจบ่อยขึ้นด้วย ทำให้ท่านไม่รู้สึกว่าเราอะอยู่ไกลเกินนะคะ โจกับแบรดเนี่ยก็จะมีบัญชีร่วมกันนะคะ เป็นบัญชีที่เราเก็บเงินไว้สำหรับการไปเที่ยวนะคะ แล้วก็เอาเงินใส่ลงไปในบัญชีเนี้ยอาทิตย์ละ 200 เหรียญค่ะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ครอบคลุม ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในเมืองไทยของเรา เราก็ไม่ได้ไปแบบว่าฟุ้งเฟ้ออะไรนะคะ เวลาที่ไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่กรุงเทพ 2-3 วัน แล้วก็กลับบ้านที่เมืองกาญนะคะ ก็พอไปอยู่ที่บ้านเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็น้อยลง แล้วเราอาจจะมีไปเที่ยวแถวนั้นบ้างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่โจ้กลับบ้านเนี่ยโจ้สามารถยืมรถของ น้องชายได้ เราก็เลยไม่ต้องเสียค่าเช่ารถค่ะ มันก็ประหยัดไปได้อีก ตอนนี้โจ้ก็ช่วยแบรดเขารดน้ำผักใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต้นที่เห็นเป็นใบใหญ่ๆนั่นไม่ใช่ต้นคะน้านะคะ เป็นต้นบรอกโคลีค่ะ และนี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่อยู่ในสวนเล็กๆของพวกเรานะคะ แล้วก็มีดอกไม้ที่ทานได้ด้วยค่ะ